เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงนี้นะคะก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสำนักข่าว T-News ของเรานั้นยังคงทำหน้าที่นะคะที่จะเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของแกนนำนปชเพื่อที่จะตอบสมมติฐานข้อสงสัยว่าท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยของมวลชนคนเสื้อแดงตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่พันตำรวจโททักษิณนั้นนำมาใช้สำหรับบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองเท่านั้นใช่หรือไม่ โดยมีวลีค่ะที่ว่าศพที่กองพี่น้องเราเขาข้ามไป วลีนี้ก็ถือว่ากลายเป็นวลียอดฮิตในหมู่คนเสื้อแดงเพื่อที่จะตั้งคำถามถึงการปรากฏตัวของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในงานรักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทยที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมนะคะจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก็แน่นอนละค่ะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นย่อมสร้างความแปลกใจและผิดหวังให้กับคนเสื้อแดงบางส่วนไม่น้อยนะคะเนื่องจากว่าหลายปีที่ผ่านมาพวกเขานั้นต่างรับรู้และก็เข้าใจจากพฤติกรรมของบรรดาแกนนำนปชว่ามีอุดมการณ์อย่างไรต่อพลเอกเปรมถึงขนาดกล่าวหาว่าเป็นอำมาตย์และผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ โดยในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปราศัยบนเวทีคนเสื้อแดงจังหวัดระยองโดยโจมตีพลเอกเปรมอย่างหนักหน่วงว่าเป็นเครือข่ายอำมาตย์ที่ขัดขวางระบอบประชาธิปไตย
พลเอกเปรมแกอยู่ในอำนาจเบ็ดเสร็จมานาน จนคิดว่าใครเคลื่อนอะไรต้องฟังคำสั่งใครคนใดคนหนึ่ง จนคิดว่าขบวนการทางการเมืองทุกขบวนการต้องมีผู้นำสูงสุดผู้นำต่ำสุดไม่มีครับ ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย พรรคประชาธิปัตย์นี่ผมชี้ได้เลยใครเป็นผู้นำสูงสุดนะ ผู้นำสูงสุดคือกรจาติกวณิชผู้นำเตี้ยสุดคือสาธิตวงศ์หนองเตยครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ได้ ส่วนพลเอกเปรมในผู้นำแต๋วสุดนะ พี่น้องที่เคารพครับการที่พลเอกเปรม เรียกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วไม่ใช่เรียกแต่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเรียกรองเข้าไปด้วยครบทุกคน ไปนั่ง แล้วไปถามเรื่องคนเสื้อแดงพูดถึงขนาดว่าให้หาทางพยายามควบคุมตัวผมจตุพรพรหมพันธ์และอริสมันพงษ์เรืองรองให้ควบคุมตัวไว้ได้ก่อนวันชุมนุมพลเอกเปรมท่านเป็นใครพวกผมสนามสามคนเนี่ยเวลาออกมาสู้ขนาดเมียยังคุมตัวไม่ได้ท่านเป็นใคร นี่ผมพูดเฉพาะเรื่องออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ แต่ถ้าเรื่องอื่น ละไว้ในฐานที่เข้าใจ นี่สั่งอย่างนี้เลยนะครับ บอกว่าสามคนนี้เนี่ยควบคุมตัวเสียก่อนชุมนุมได้ไหม ตำรวจหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแล้วเกาหัวแกรกๆตอบว่าข้อกฎหมายขณะนี้ยังทำไปไม่ได้เพราะเขายังไม่มีอะไรผิด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านเข้าใจไหมครับว่าพวกผมไม่มีอะไรผิด สิ่งเดียวที่ผมคิดว่าผมผิดเวลานี้และสิ่งเดียวที่ผมไม่อยากให้อภัยตัวเองคือผมลุกขึ้นมาสู้กับท่านช้าเกินไปเท่านั้นนะ พี่น้องที่เคารพครับ มหาอำมาตย์ออกโรง ชักธงรบด้วยตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกในรอบสามปีกว่าๆที่เราสู้ แล้วก่อนการเคลื่อนทัพของเรามหาอำมาตย์ขยับตัวอย่างชัดเจนคนเขารู้กันทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงนี่จึงเป็นการเผชิญหน้าระหว่างมวลมหาประชาชนกับมหาอำมาตย์อย่างแท้จริง
แต่มาในวันนี้นะคะนายณัฐวุฒิกลับบอกเพียงว่า ส่วนตัวไม่ได้มีประเด็นขัดข้อขัดแย้งกับใครไม่ได้ตั้งตนว่าจะเป็นศัตรูคู่ปฏิปักษ์ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการหรือผู้มีอำนาจบารมีใดๆสิ่งที่ต่อสู้กันมาก็คือความเห็นต่างทางการเมืองคือความขัดแย้งอันเกิดขึ้นจากเรื่องประชาธิปไตยคนเสื้อแดงแยกแยะได้ หรือแม้กระทั่งนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชและสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ระบุในลักษณะเดียวกันนะคะว่าที่ผ่านมาถือเป็นการทำหน้าที่ไม่มีเรื่องขัดแย้งส่วนตัวผู้ใหญ่ก็ควรทำตัวเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่เป็นจุดเริ่มต้นของประเทศกลุ่มนปชจะไม่ขัดขวาง ขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะถ้าหากว่าเรานำมาเปรียบเทียบกับการกระทำในอดีตที่ผ่านมา โดยพันตำรวจโททักษิณได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าสิ่งเดียวที่ทำได้เวลานี้คือการขอร้องให้เกิดความปรองดองแต่พวกเขาหวาดกลัวผมไม่เชื่อใจผมว่าจะไม่แก้แค้นและพร้อมให้อภัยกองทัพกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและทุกฝ่ายไม่มีการล่าแม่มดโดยเด็ดขาดเพราะการให้อภัยคือหัวใจและผมต้องให้คนทั้งประเทศให้อภัยซึ่งกันและกันหากยังไม่ให้อภัยกันก็ไม่มีทางปรองดองไม่อาจเป็นประเทศเดียวกันได้
ผมบอกให้ให้ให้ ออกอากาศล้มล้างรัฐบาลใช้คำพูดที่ หยาบหยาบโกหกตลอดเวลา แล้วรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ จนผม ผมก็ต้องพูดความจริงขึ้นมาวันนั้นแต่ว่าก็ไม่ไม่กล้าพูดเต็มที่เพราะคำว่าเกรงใจยังอยู่ วันนั้นพี่น้องคงจำได้ว่าผมประชุมข้าราชการ ที่ตึกสันติไมตรี ผมก็เลยบอกให้ทุกข้าราชการทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ให้เต็มที่เพราะตอนนั้นเริ่มละข้าราชการเริ่มเกียร์ว่างแล้วพอรู้ว่ารัฐบาลเริ่มมีปัญหาเริ่มถูกทั้งทั้งที่มีสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง พอเริ่มถูก ถูกถูกถูก ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแทรกแซงก็เริ่มมีการมีการ นิ่งไม่ทำงานผมก็เลยต้องบอกกระตุ้นบอกทำงานเถอะ ทำงานได้แล้วนะครับแล้วผมก็บอกว่าที่มันที่มันเป็นอย่างนี้รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เพราะมีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้เขามีโครงสร้างของการจัดการบริหารจัดการในอำนาจนั้นๆอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยแต่บังเอิญเมื่อมีบารมีสามารถแอบสั่งงานได้แล้วคนข้าราชการก็เกรงใจแล้วก็ต้องปฏิบัติตามโดยที่ยอมเลี่ยงยอมผิดคำสั่งผู้บัญชาโดยตรงนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ แล้วก็คำว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จึงกลายเป็นเป็นที่ฮือฮามากแล้ววันนั้นเนี่ยนายสนธิ ลิ้มนี่แหละ ก็ไปกล่าวหาออกเลยว่าผมหมายถึงพระเจ้าอยู่หัว ผมมีบังอาจ ผมมีความจงรักภักดีผมมีบังอาจเอื้อมถึงจะไปพูดถึงขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วผมหมายถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่ผมหมายถึงอย่างนั้นแต่ผมไม่กล้าพูดวันนั้น แล้ว ผมแล้วก็มีคนของพลเอกเปรมนี่แหละ โทรมาบอกว่าให้ผมพูดพูดให้ชัดเจนได้ไหมว่ามันไม่ใช่พลเอกเปรม ก็มันใช่อ่ะผมก็เลยไม่พูดแล้วก็ไม่ตอบอะไรเลย ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าท่าน หลังจากนั้นเนี่ยท่านเดินสายเลยนะครับนี่แต่งเครื่องแบบ แต่งเครื่องแบบทหาร บกทหารเรือทหารอากาศ แต่งเครื่องแบบ แล้วก็ออกเดินสายด่าผม ไปโรงเรียนจปรแต่งชุดทหารบกไปโรงเรียนทหารเรือไปโรงเรียนในเรือแต่งชุดทหารเรือไปโรงเรียนทหารโรงเรียนในเรืออากาศแต่งชุดทหารอากาศโดยพลเอกสุริยะมักจะไปด้วยบ่อยๆนั่นคือคู่หู
ล่าสุดค่ะก็มีการเปิดเผยข้อมูลภาพถ่ายของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ในการที่ทั้งคู่นั้นเดินทางไปให้กำลังใจกลุ่มคนเสื้อแดงในปฏิบัติการยกพลขับไล่พลเอกเปรม จากภาพหลักฐานเช่นนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็พิจารณาเป็นอื่นไม่ได้นะคะว่ารัฐบาลและพันตำรวจโททักษิณนั้นกำลังมุ่งหน้าไปสู่การสร้างความปรองดองและทิ้งความขัดแย้งในอดีตไว้เป็นเพียงความหลังเพื่อตอบสนองภารกิจสำคัญที่สุดในการที่จะพาพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศโดยไม่แยแสว่ามวลชนคนเสื้อแดงนั้นจะรู้สึกกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรค่ะ และช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก